คุณรู้จัก DOHEEZ ไหมครับ ชื่อเซิร์ฟดู ผมไม่อยากพูดว่าเดี๋ยวติดเหลืองว่ะครับ ดูเอา status เอาละกันนะครับ ว่าเซิร์ฟมันชื่ออะไรนะ DOHEEZ นะครับ จะกดเอาเองนะ เปลี่ยนโปรโมชั่นทุกๆเดือนนะครับ สำหรับของตามเนี่ยผมจะบอกรับตรงไหนไม่ต้องไปโพสในกลุ่มนะอันนี้ คือมารับที่ตรงนี้ได้เลยครับ กดตรงป้ายเลย แล้วก็มีของฟรีนะครับ โอเคผมเอาของฟรีแล้วกันของตามไม่ เดี๋ยวรับด้วยกัน ดูดิมันจะได้อะไรนะครับ ของตามได้เซต50นะครับผม2เซตนะ นี่คือเซตอะไรอะเซต150เลยวะ เอาเรื่องผมเล่น150เลยแล้วกันนะครับ ดู50เป็นยังไงดูดิ โอ้ย damage โอเค พอๆกันนะผมว่า อันนี้1วิ2วิโอเค อุ้ยกดผิดครับ เก็บของก่อนแล้วกันนะครับ นี่เก็บของเลย ใครห้ามอ่ะไม่มีใครห้ามนะ ชื่อเซิร์ฟผมยังชอบชื่อเซิร์ฟเลยครับ เฮ้ยนี่เซตอะไรอ่ะเซต300ว่ะเอาเรื่องว่ะ โอ เคครับผมจะใช้ปืน2กระบอกแล้วกันนะครับ แล้วก็1นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคขอกินไอ้พวกนี้ก่อนนะครับไป เราจะลง map ใหญ่กันนะครับ แต่เรายังไม่มีแม็กนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามันซื้อแม็กตรงไหนนี่คืออะไรนะฮะ นี่คือประกาศนะครับเดี๋ยวมาดูกันได้อันนี้ผมยังไม่ให้ดูแล้วกัน โอเค รับแล้วรับแล้ว มันน่าจะมีเป็นลูกซองนะแล้วก็ น่าจะเป็นอันนี้แหละโอเค โอเคอุ้ยยังรู้เลยครับ ระบบดีเกิน วันนี้ระบบดีทุกเซิร์ฟเลยครับ <laughs> ชอบรัวๆครับเรามาดูกันก่อนว่าเราจะลงแบบไหนดี ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลโก้ครับ อุ้ยเลโก้ map สวยด้วยครับ มาแล้วครับนี่มีคนมาแล้วครับ อู้วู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  นี่ครับเจ็บครับเจ็บครับ มาปืน300ชาร์จเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะฆ่าเขาด้วยปืนอันนี้เอ้ยทำไมยิงกันไม่ได้อ่ะอ๋อ แค่ในกันครับลุมแม่งเลยครับ อู้กระตุกครับกระตุก แตก แตกหนึ่งสวยพี่สวย แป๊บนึงนะครับเอาอันนี้ออกก่อน แตกครับแตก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  ลงไหนจัดเลยครับเลโก้เลโก้พิมพ์เลยน้อง ลงไหนก็เลโก้ครับ นี่ โอเคใครโดนผมยิงเขาจะชดให้นะครับ เฮ้ย โอ้คิดว่าโปร โอ้โหบินมาอย่างนั้นตกใจหมด <laughs> เรารอก่อนนะครับเรารอก่อน เคมีคนมาแล้วนะครับ โอเคไป ผมเล่นกับน้องสองคนนะครับน้องคนนี้ ชึบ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  เอาชึบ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  เอาชึบชึบชึบจุกครับจุกจุก จุกครับจุกจุก เอาชึบชึบ แยกคู่เลยครับแยกคู่เลย เอาเกือบตายดิ แตก ตัวนึงอยู่ไหน เอ้ยทำไมผมยิงเขาไม่ได้อะแค่อะไรกันเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ แตก สวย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 แตกหมดครับแตกหมดครับตอนนี้ นิ้วใส่จะแคนเดียวกันนะครับ โอเคมีสมุนเพิ่มนะครับ เดี๋ยวก่อนยิวอะไรวะ อ๋อเดี๋ยวโดนสงสัยโดนผมยิงแตก เอา นี่ skill parkour ครับ skill parkour ครับ คือ map เลโก้เขาสวยนะเขาน่าจะไปเอาจากคอมนะครับ สวยมากๆในคอมอ่ะนะ บอลระวังคนอื่นเก็บได้นะมึง โอเคตอนนี้ผมคุมเซิร์ฟอยู่นะครับ เดี๋ยวรอกันเลยรอกันก่อน เอ้ยชึบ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 โอเค ไม่มีคนมาเลยครับ ไม่มีแล้วครับมีแล้วมีแล้ว เลโก้ มาหน่อย ตอนนี้รอคนมายิงอยู่นะครับสำหรับเลโก้นะ คือแบบเซิร์ฟเวอร์มันนัวมากอ่ะ ถ้าเล่นหลายคนอ่ะนะ ชึบชึบ ผมมีคนมาขอของตามนะครับผมยังไม่ได้โปรโมทเลย ยังไม่ได้ลงคลิปเลยครับ ใจร้อนนะเรา ใครวะนะผมยิงได้ปะ ไม่ได้ครับ เหมือนเขาดิสอยู่อะตรงเนี้ยใช่ปะ อ๋อแค่เดียวกันครับแค่เดียวกัน ไหนวะไหนวะอะไร เลโก้ เฮ้ยเขาพิมพ์ตัว L ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอดมินบอสแอดมินบอส แม่งมาเลยครับ อู้ไม่กดโอ้ไม่กดโอ้ไม่กด ไปชึบไปชึบไปชึบ ฝนตกเลยครับตอนนี้ยิงกระทั่งกลางสายฝนนะครับ ดีดีรีไปดีรีไปดีรีไปดี ไปจ้า เออช่วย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 กันช่วยกันช่วยกัน ลุมกระทืบลุมกระทืบ เซตโหดเซตโหดเซตโหด ลุมกระทืบเลยครับ ไม่รอดไม่รอดบอกเลย เดี๋ยวดักตรงนี้ครับดักตรงนี้ครับ นี่ไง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  เจ็บไปดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิ โอ้โดนหมดแม็กก็ไม่ตายครับ ไม่รอดหรอกผมบอกเลยไม่รอดหรอก จะตายไวตายช้าเท่านั้นเอง ไม่รอดหรอก นี่เข้าใจจูงนะเข้าใจจูงนะเรา ถามส่วนมั้งวะ ช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิง เดี๋ยวก็ต้องนะเห็นไหมมัน step เดิม step เดิม step เดิมครับ step เดิม เนี่ยต้องให้คนมารอตรงนี้เลยครับ เอ้ยเอ้ย มีคนทักมาครับแต่ตอบไม่ได้ครับ ยังเดือดครับยังเดือดครับ ปั๊มยาอย่างเดียวเลยแอดบอส แอดบอสเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไงตามไปเลยครับตามไปเลยครับตามไปเลยครับ ไม่รู้สึกว่าเขาจะ คืนตัวได้แล้วครับ ครั้นเอ้ยโดนพวกผมไล่ยิงอยู่ เอ้ยเฮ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 ้ย มันตายยากจริงๆครับ ตายยากจริงๆนะนี่บอกเลยนะ โดนลนในคนในแคนผมยิงอยู่ แอนบอสเหรอแอนบอสเหรอนี่ไงแอนบอสเหรอ ทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ด ทุกเม็ดครับทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ด โอ้ไล่ล่าครับไล่ล่าครับช็อตนี้ไล่ล่าครับ <laughs> ไล่ล่าครับไล่ล่า จะเอาให้มันจงเอาให้มันยอมครับ ชึบ ทุกเม็ดเลยนะไม่แตกวะ อ๋อเขาเดินปั๊มยาเฉยไม่แตกไงทุกคน เดี๋ยวมันต้องลุมอย่างนี้เลยเนี่ย ลุมเลยลุมเลยลุมเลยเออเอามัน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  ลุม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  โอ้โหแม่งไม่ตายครับ เป็นอมตะวะนี่ อมตะจะชัด นี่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 โดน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 โอ้ผมโดนผิดครับ เอาไอมินบอสแตกเรียบร้อยไอมินบอสแตก <laughs> เจอลุมยิงจนตายครับผมโคตรมันนะครับ ไอ้คุย <laughs> ไอมินบอสแตกครับโดนกันลุมกระทืบครับผม เซต500เลยนะน่ะเซตแรเลยครับ ก็อะไรครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ชอบใจกดไลค์ครับผมใช่กดแชร์และคุณแชร์กด subscribe เด้อ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย